อย่าให้คนไร้ค่าน่ารำคาญ มีค่าและน่าคบยิ่งกว่าคนสำคัญ คุยกับคนสำคัญวันละครั้ง วันพฤหัสบดีที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปชุดนี้ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันพูดคุยกันเป็นการภายในเฉพาะกับคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันเท่านั้น ใครยังไม่ใช่ยิ่งมีใจสกปรกมือไม่พายเท้าราน้ำอย่ามาตอแย แม้ผู้ก่อตั้งไม่เคยให้ราคาแต่มันทำให้เสียเวลาและน่ารำคาญ ส่วนใครใคร่รู้ด้วยใจเป็นกุศลจริงๆ ผู้ก่อตั้งขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่สนใจฟัง หวังว่าท่านจะติดตามฟังเรื่อยไปจนเข้าใจแจ่มแจ้ง แล้วเต็มใจมาร่วมกุศลเป็นคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันด้วยกัน ถึงวันนั้นจะได้ไม่ใช่แค่คนแอบฟัง แต่เป็นคนสำคัญที่ผู้ก่อตั้งกำลังพูดคุยด้วยอยู่จริงๆ หากยังคลางแคลงสงสัยเกี่ยวกับมูลนิธิสื่อตะวันก็มีลิงก์เว็บไซต์ให้เข้าไปศึกษาหาข้อมูล ถึงที่มาที่ไป ตลอดจนถึงติดตามตรวจสอบได้ในทุกแง่ทุกมุมทุกที่ทุกเวลา ได้ตลอดไปอยู่แล้ว เกี่ยวกับตัวผู้ก่อตั้ง โบราณว่าอยากรู้จักใครให้ลึกซึ้ง ก็ให้ดูหนังสือที่เขาอ่าน ดีที่สุดก็ให้ได้อ่านหนังสือที่เขาเขียน ใต้คลิปนี้และแทบทุกคลิป ก็มีลิงก์หนังสือที่ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันเขียนไว้แจกฟรี เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ดาวน์โหลดอ่านผ่านมือถือ ได้ทุกที่ทุกเวลาและตลอดไปอีกเหมือนกัน ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ศึกษาหาข้อมูล หรือยังไม่ได้อ่านหนังสือที่ผู้ก่อตั้งเขียนเอาไว้ จนรู้จักกันตามสมควรก่อนแล้ว ก็อย่าเพิ่งทะเลอะทะล่าเข้ามา โดยเฉพาะในรูปคนมีใจสกปรกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำตามตอแยรังแกกันดังกล่าวนั้น ซึ่งมันเป็นเรื่องน่าเศร้า และเท่ากับประจานตัวเองว่าเป็นคนปากเสียใจเสีย น่าอาย นี่ได้บอกเอาไว้สำหรับคนทั่วไปอย่างนี้เรื่อยมา ก็หวังว่าจะเข้าใจกัน ทีนี้ก็กลับมาคุยกับคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันกันต่อไป ในคลิปนี้ครูตั้งหัวข้อเป็นชื่อเรื่องที่จะพูดคุยกันเอาไว้ว่า อย่าให้คนไร้ค่าน่ารำคาญ มีค่าและน่าคบยิ่งกว่าคนสำคัญ ฟังให้ดี นี่มันเป็นเรื่องความจริงของยุคอย่างหนึ่ง ซึ่งเปรียบได้กับใคร ก็เปรียบได้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกเราหลายคนนั่นแหละ คนไหนที่ยังมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่ ก็ให้ถามตัวเองว่าในแต่ละวัน แต่ละสามวัน แต่ละสัปดาห์นั้น ทุกวันนี้มันมีโทรศัพท์มือถือ แม้พ่อแม่ปู่ย่าตายายของบางคนอาจจะใช้มือถือไม่คล่อง หรือแกชินอยู่กับการอยู่โดยไม่ต้องสื่อสารกับใครก็ตาม แต่ข้างๆแกนั้นก็ย่อมจะต้องมีพี่น้องของเรา อาจจะเป็นพี่ชายพี่สาว น้องชายน้องสาว ร่วมสายโลหิตกับเราเอง หรืออย่างน้อยก็เป็นญาติมิตรข้างบ้าน ที่เขาใช้มือถืออยู่ หากเราไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราอย่างนั้น ถ้าเรามีพี่น้องที่เป็นคนดูแลแกอยู่ เราก็ควรจะมีกติการ่วมกัน ว่าจะโทรมาคุยกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานั้น ผ่านพี่ผ่านน้องนั้นบ้าง อย่างน้อยก็สักสัปดาห์ละครั้งก็ยังดี ยิ่งถ้าได้วันละครั้งอันนี้ก็ยิ่งดีที่สุดอยู่แล้ว นี่ก็ลองถามใจตัวเองว่าพากันมีกติกาอย่างนี้อยู่บ้างหรือไม่ หรือปล่อยให้พ่อแม่ของเราแกอยู่เดียวดายปู่ย่าตายาย อยู่อย่างเวิงหวางกันไปหมด ยิ่งถ้าแกก็ใช้มือถือเป็น โดยเฉพาะใช้สื่ออินเทอร์เน็ต โซเชียลมีเดียเป็นอย่างนี้ อันนั้นยิ่งง่ายได้ ถ้าหากว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราแกก็มีมือถือใช้อยู่แล้วอย่างเนี้ย มันก็ยิ่งง่ายได้สำหรับที่เราจะโทรไปหาติดต่อสื่อสารกับแก ยิ่งถ้าแกเล่นโซเชียลเช่น Facebook TikTok อย่างนี้เป็นต้นอยู่ด้วย โอ้นี่ยิ่งง่ายเลย เราก็แค่เข้าไปไลค์ เข้าไปคอมเมนต์ต่างๆ ถ้าอะไรที่เป็นเรื่องที่แกแชร์แล้วมันดี หรือเข้าได้กับเรื่องที่เราสนใจ หรือเราอยากจะให้เพื่อนพ้องน้องพี่ของเราได้รู้ได้เห็น เราก็แชร์สิ่งนั้นต่อไปแล้วก็ให้เครดิตแกๆว่าแชร์มาจากพ่อแชร์มาจากแม่ จากปู่ย่าตายายของผมเองของฉันเองอย่างเนี้ย ถ้าแกรู้เข้าแกก็จะดีใจ แค่นี้เอง แต่ทีนี้บางคนนั้นไปปล่อยให้คนไร้ค่าน่ารำคาญมีค่าน่าคบยิ่งกว่าตัวเอง อย่างนี้ก็มีใช่ไหม ตัวอย่างง่ายๆก็ถ้าลองแกใช้มือถือของแกเองเนี่ยพ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกเราทุกคนนะถ้าทุกวันนี้แกใช้มือถืออยู่นี่สิ่งที่ทำนายได้เลย มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งจะเป็น call center มิจฉาชีพทางไซเบอร์อินเทอร์เน็ตเนี่ย จะต้องโทรไปหาแกแน่ๆ ไม่เจ็ดวันครั้งก็บางทีก็ถี่ถึงกับโทรทุกวันก็มี หรือถ้าอย่างโชคดีก็เดือนหนึ่งก็จะต้องมี call center หรือมิจฉาชีพเหล่านั้นโทรไปหาแกสักเดือนละครั้งจนได้นี่ แล้วบางทีแกรู้ไม่เท่าตามไม่ทัน แกรับสายคุยกับพวกมัน ก็อาจจะถึงกับเสียทรัพย์สินมากมายไปก็ได้ แล้วจะไปโทษแกยังไง เพราะบางทีไอ้คนเหล่านั้นแหละ มันกลายเป็นคนที่แก้เหงาให้แก มันช่วยให้แกมีเพื่อนคุย อย่างเนี้ยเราลองคิดดูว่ามันจะไม่เท่ากับทำให้หรือปล่อยให้คนไร้ค่าน่ารำคาญเหล่านั้น มีค่าและน่าคบยิ่งกว่าเราซึ่งเป็นลูกหลานเหลนของแกไปหรือ นี่คือตัวอย่างที่เราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันของใครต่อใครหลายคนไปแล้ว ทีนี้พอกลับเข้ามาในมูลนิธิสุตวันที่เราคุยกัน คนสำคัญของมูลนิธิสุตวันกลุ่มแรกๆ ก็คือคนสำคัญตามฐานะ เป็นหลานอา หลานปู่ หลานตา หลานลุง หลานน้า นี่คือหลาน ทีนี้ ที่เหลืออีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ก็เป็น ศิษยานุศิษย์เอาแค่สองกลุ่มนี้ก็ได้ ส่วนกลุ่มญาติมิตรอันนั้น จะไปคาดหวัง มันก็ไม่เชิง <laughs> เพราะว่าที่แท้ในฐานะเป็นญาติ ฝ่ายของครูก็ควรจะเป็นคนที่ รู้จักแสดงน้ำใจกับพวกเขาเอง เมื่อครูไม่ได้แสดงน้ำใจกับ ญาติกับมิตรนั้นๆ คือไม่ได้เป็นฝ่ายโทรไปหาหรือ ไปสมาคม <laughs> กับพวกเขาเองจะไปโทษเขาไม่ได้ แต่สำหรับครูก็ยังยืนยันว่า ถ้าได้เจอหน้าญาติมิตรคนไหน วงศาคณาญาติท่านใด ไม่เคยแล้งน้ำใจ <laughs> และไม่เคยเย่อหยิ่งจองหอง เมินเฉยโดยที่ไม่ เข้าไปทักทายหรือ ไหว้สาแบบนั้นไม่ใช่นิสัยของครูอยู่แล้ว ครูก็จะ เป็นคนมีอัธยาศัยไมตรีกับญาติมิตร เป็นอย่างดีเสมอมา เพียงแต่ เพราะความที่เป็นคน ชอบปลีกวิเวก <laughs> อยู่ตัวคนเดียวมันก็ทำให้การสังสรรค์สมาคมแบบนั้นมันก็ น้อยลงไปอันนี้เป็นธรรมดา ครูก็เลยไม่ ได้ไป คิดอะไรหรือ คาดหวังอะไรจากญาติมิตร แต่ทีนี้สำหรับศิษยานุศิษย์ซึ่งรวมเอาหลานอา เข้าไปด้วยนี้ อันนี้ถ้าจะบอกว่าไม่หวังเอาเสียเลยนี่มันก็จะเป็นคำโกหกไป <laughs> แต่ถ้าจะไปบอกว่าคาดหวังอันนี้ก็ยังไม่ถึงกับไปกดดันอะไร มีลูกศิษย์บางคน คิดแบบกดดันว่าอาจารย์จะว่าอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่า จะมองว่าเราไม่กตัญญูกตเวทีหรือไม่แบบนี้ ไอ้ความคิดแบบนั้นก็ขอให้รู้ แล้วขอให้ชมตัวเอง <laughs> ว่าเออยังดียังรู้จะคิดแบบนั้นนั่นแสดงให้เห็นว่า จิตของเรานั้นยังมี เชื้อแห่งความกตัญญูกตเวทีอยู่ เพียงแต่ว่ามันมีเชื้อพอที่มันจะลุกเป็นกองเพลิง <laughs> แห่งความกตัญญูกตเวทีออกมาปรากฏ เพื่อให้ เป็นไฟแห่งคุณธรรมที่มันจะได้เผาไหม้ ความไร้คุณธรรม หรือบาปหรือกรรมต่างๆได้ไหม คือถ้ามันลุกขึ้นมา คือไอ้ที่ความรู้สึก เอ่อคิดอยู่ในใจกลัวว่า ครูบาอาจารย์จะตำหนิอะไรต่างๆอย่างนั้นอยู่ในใจอันนั้นน่ะคือเป็นเชื้อแห่งคุณธรรมคือเชื้อความกตัญญูกตเวที แต่ทีนี้ถ้าเชื้อนั้นมันมีอยู่ แต่ไม่ได้ต่อยอดมาเป็นคำถามว่าอ้าวแล้ว เราได้ แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อ ครูบาอาจารย์ของเรา หรือไม่เออถ้ามันไม่ได้ต่อยอดมาอย่างนี้อันนั้นให้รู้ว่า ความแห้งแล้งแห่งคุณธรรมของเรามันมีอยู่ในใจ แม้มันจะยังมีเชื้ออยู่แต่มันยังไม่ได้ การรดน้ำพรวนดินให้ปุ๋ย <laughs> ไอ เชื้อหรือพีชะแห่ง คุณธรรมคือความกตัญญูกตเวทีนั้นมันก็เลยไม่งอกนะพอมันไม่งอกมันก็ ไม่ให้ ต้นกิ่งก้านสาขา <laughs> ใบดอกออกผลใช่ไหมมันก็ไม่ได้ งอกออกผล มามันก็เป็นแค่ เมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในใจของเราที่แสดงออกมาเป็นความ รู้สึก กังวลว่าจะถูกตำหนิว่าไม่กตัญญูกตเวทีไปถ่ายเดียว ความจริงแล้วมันไม่ยากหรอก <laughs> จะรดน้ำพรวนดินให้ปุ๋ยมันนิดๆหน่อยๆก็ แค่อย่าไปมีอคติ เจอหน้าครูบาอาจารย์ก็ทักทายท่าน เจอท่านทางสื่อโซเชียล ไม่ว่าท่านจะ โพสต์หรือพูดคลิปอะไร ใน โซเชียล Facebook TikTok YouTube เจอแล้วก็อย่าเฉย ก็กดไลค์ คอมเมนต์ แสดงความกตัญญูกตเวทีผ่านสื่อโซเชียลนั้น แล้วก็ ถ้า เห็นว่ามันดีมันมีประโยชน์ ก็แชร์โดยที่ไม่ต้องไป คิดมาก เพราะว่าเราแชร์เรื่องไร้สาระเราก็ยังแชร์อยู่แล้ว ถ้าครูบาอาจารย์โพสต์อะไร พูดอะไรลงคลิปไว้เป็น สิ่งที่ดีมีประโยชน์ก็ แชร์เลย เพราะโซเชียลเหล่านั้นมันจะเตือนไปที่ท่าน ให้ท่านรู้ว่ามีใคร กดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์บ้างพอท่านเห็นว่าเป็นเราซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ของท่านจิตใจของท่านก็จะฟูเท่านั้นเองนะความที่เราซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ ทำให้ใจของครูบาอาจารย์ฟูได้อันนั้นแหละคือความกตัญญูกตเวที นี่มันไม่ได้มีอะไรลี้ลับซับซ้อน แล้วก็ให้ รู้ว่า ครูบาอาจารย์ของเราก็เหมือนกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายนั่นแหละ ศิษยานุศิษย์ไม่ได้ทักไม่ได้ทายอะไรท่านไปแต่มันมีคนกลุ่มหนึ่งที่ทักทายมา ก็คือคนที่ไร้ค่าน่ารำคาญนั่นเอง ครูได้ถามกับ โปรแกรมเมอร์ซึ่งครู เอ่อ ติดตามอยู่นะเพราะครูนี่เป็นโปรแกรมมั่ว ทีนี้เมื่อครูสนใจเรื่องการเขียนโปรแกรมเว็บไซต์ นี่ต่อเนื่องมาตอนนี้ก็จะยี่สิบปีแล้วนี่ ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญการอะไร เพียงแต่ครูสามารถเขียนโปรแกรมง่ายๆ เอ่อ create เว็บไซต์ แก้ไขเว็บไซต์ใช้เองได้หรือบริการลูกค้าได้ เป็นแอดมินเว็บเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละมา เพราะนั้น เพื่อนกลุ่มที่ครูพูดคุยด้วยมากที่สุดในตอนนี้ก็จึงกลายเป็นกลุ่มโปรแกรมเมอร์ ครูเคยถามเขาเหมือนกันว่า โอ้ย คนที่เข้ามา ไลค์หรือมาคอมเมนต์มาแชร์นี่ บนสื่อโซเชียลของผมเนี่ย ซึ่งแน่นอนถ้าเขาไลค์เขาแชร์นี่ส่วนใหญ่ก็เป็น ฝ่ายดี แต่ฝ่ายคอมเมนต์นี่มันมีทั้งดีทั้งไม่ดี ไอ้ที่ดีก็มีน้อยเหลือเกินไม่เห็นมีใครคอมเมนต์เท่าไหร่ โดยเฉพาะศิษยานุศิษย์ แต่คนทั่วไปก็มีเหมือนกัน เดี๋ยว เดี๋ยวคนที่มาคอมเมนต์ในทางดีๆแล้วจะน้อยใจก็มีอยู่ แต่มันก็มีกลุ่มหนึ่งซึ่งน่ารำคาญใช่ไหม <laughs> คือกลุ่มที่มาตามตอแยรังแกกัน บางทีก็ใช้คำหยาบคาย แล้วเพราะความที่ตั้งใจเอาไว้ว่า บนช่องของตัวเองนี้จะมีแต่วจีสุจริตนะ เพราะถือว่าการเผยแผ่หรือปล่อยให้วจีทุจริตมันแพร่หลายอยู่บนโลกออนไลน์ไซเบอร์นั้น มันเท่ากับเป็นการทำบาปอย่างหนึ่ง เป็นการทำร้ายสังคม เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมที่ดีที่มัน จะตกไปถึงลูกหลานเหลนของตน ครูก็เลยถือมาตั้งแต่ แรกว่าถ้ามีคนเข้ามาด่าด้วยคำหยาบคายด้วยอะไรต่างๆนานาเนี่ย พอเจอแล้วครูก็จะลบ <laughs> หรือ เอ่อถ้าเขาทำอย่างนั้นซ้ำสองครั้งสามครั้งก็จะบล็อกเขา <laughs> ก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยมา ทีนี้ก็พอเอาไป คุยกับโปรแกรมเมอร์ว่าผมเจอแบบนี้ คำแนะนำของเขาก็บอกว่าอาจารย์ <laughs> อาจารย์อย่าคิดมาก คือถ้าหากว่ามันไม่ร้ายแรงจนเกินไป มันไม่ น่าเกลียดจนเกินเหตุนะ อาจารย์อย่าไปลบเขา อย่าไปบล็อกเขานะ ให้รู้นะว่าเขาก็มีประโยชน์เหมือนกัน นี่มันมีประโยชน์ตรงไหนวะ <laughs> เฮ้ยอาจารย์อย่าทำเป็นไก่อาจารย์ก็เป็นโปรแกรมเมอร์อาจารย์ก็ต้องรู้นะหลายคนก็มองว่าครูเป็นโปรแกรมเมอร์ แต่ตอนแรกๆนั้นไอ้ครูไม่เข้าใจเหมือนกัน ครูก็เลยบอกเขาให้ช่วยลองช่วยอธิบายหน่อยอันนี้ผมเออผมผมไม่ได้แกล้ง เขาก็เลยบอกอาจารย์รู้คำว่า PageRank ใช่ไหม รู้คำว่าอัลกอริทึมหรือเปล่า เออเอออันนี้พอรู้ ก็นั่นแหละ ถ้าแค่นี้อาจารย์ก็น่าจะเข้าใจแล้ว คือแม้แต่คนที่มาเม้นเรามา คอมเมนต์เราหรือ มา แสดงอะไรกับเราในทางที่ไม่ดีเนี่ยด่าเราเนี่ย แต่ว่า เอ ไอ มันไม่รู้ <laughs> คือมันไม่รู้หรอกว่าใครมาด่าหรือใครมาชมอะไรต่างๆมันไม่รู้แต่พอมีคนเข้ามาเนี่ย เอ่อ เอ ไอ มันก็จะจำเอาไว้ระบบอัลกอริทึมมันก็จะจำเอาไว้ว่าเพจของเราเนี่ยน่าสนใจ ทีนี้ไอ้สิ่งดีๆที่อาจารย์พูดเอาไว้เนี่ยคนดีมันไม่มาสนใจ มันก็ยิ่งทำให้เงียบใช่ไหมทีนี้แต่ไอ้คนชั่วมันหมั่นไส้อาจารย์แล้วมันมาด่าอาจารย์มาว่าอาจารย์เนี่ยอาจารย์ต้องขอบคุณมัน <laughs> เพราะว่ามันนั่นแหละจะช่วยให้ไอ้สิ่งที่อาจารย์ พูดไว้เขียนไว้นั้นมีคนรู้จักมากขึ้นได้เห็นได้ฟังอาจารย์มากขึ้น ครูก็เลยเออเหรอ <laughs> ก็พอฟังเขาอธิบายแล้วก็เข้าใจเหมือนกันเออจริงเพราะฉะนั้นไอ้คนที่มันไร้ค่าน่ารำคาญนี้มันก็กลับกลายเป็นมีค่าไปอีกด้านหนึ่ง นี่ก็เอามาพูด ไว้ให้ฟัง หวังว่าลูกหลานลูกศิษย์ฟังแล้วจะ เอามาเปรียบเทียบว่าเออจริงๆแล้วคนไร้ค่าน่ารำคาญนั้น มันก็กลับกลายว่าบางส่วนมันก็มีค่าและก็น่าคบอยู่เหมือนกันก็เลยทำให้ตอนหลังๆนี้ บางทีแม้คนนั้นมันจะไร้ค่าน่ารำคาญ กับครูครูก็ยังเหลือให้ มันติดอยู่ใน คอมเมนต์ โพสต์ของครูหรือคลิปของครูบ้างเป็นบางครั้งบางคนเหมือนกัน ก็หวังว่าพวกเธอทั้งหลาย จะ มีค่า น่ารัก ยิ่งกว่าพวกที่ไร้ค่าน่ารำคาญนั้นนะครับ